สวัสดีครับทุกคน แหละ <sighs> ก็สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดี <sighs> ก็สวัสดีนะครับทุกคน ก็ ก็ ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ครับ อีกแล้วนะครับ Stand still หยุดขยับ นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง หนานี่ impossible ชิเน่ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เอ่อ ไม่มีเหตุผล <laughs> กำลังคิดในใจว่าจะเปิดคลิปยังไง แล้วก็ แล้วก็แบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ผมถือว่าผมเปิดคลิปแล้ว โอเคครับทุกคน อ่า ก็สวัสดีรอบก็สวัสดีครับผม อีผมนะครับ กับกับผมจอห์นอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ ผมมีเป้าหมายสองอันนะครับผม อย่างที่หนึ่งก็คือมา congratulation ตัวเองครับผม ที่ ช่องมีคนติดตามถึงร้อยคนกับอีกแปด เอ่อ หน่วยที่เกินมานะครับผม ก็สาเหตุที่ผมไม่รีบทำคลิปนี้เพราะว่าอย่างที่หนึ่ง วันนี้ผมเพิ่งเปิดเรียนไป อย่างที่สอง ผมเข้าค่ายไป <laughs> ไปหายไปหลายวันเลยครับผม มันก็เลยเป็นอะไรที่ ทรมานทรหด มากๆครับผม ผมคงไม่พูดถึงว่าค่ายมันเป็นยังไงนะครับผม มันคือค่าย ค่ายอะไรวะ เอ่อ ค่ายจิตอาสาครับผม ประมาณนั้นแหละ อย่าไปนึกถึงมันเลย นั่นแหละนะครับผม ก็ผมน่าจะมีอะไรพูดหลายอย่างในคลิปนี้แต่หลักผมจะทำพูดไประหว่างทางแล้วกัน ว่าผมมาทำช่องยังไง เป็นอย่างไรบ้าง ผมเชื่อไม่มีใครอยากฟังหรอก เอาจริง ไปเล่น Minecraft มันดีกว่ากู ก็ในคลิปนี้ผมก็ผมจะทำการไป research อ่า ค้นหา พื้นที่แถวนี้ผม เพราะว่าผมได้ใช้เรดาร์ เออ กูล้อเล่นนะผม กู กูทนไม่ไหวแล้วผม ไม่ไม่ใช่ทนไม่ไหวหรอก เอาจริงคือ คือตอนผมไปทดสอบ เอาง่ายๆ คลิปที่แล้วใช่ไหมเรา ไอเครื่อง Emerald โง่นั่นน่ะ เครื่องผลิต Emerald โง่นั่นมันพังเอามันนั้นพังแบบ ใช้ไม่ได้ผม ผมก็เลย ต้องไปซ่อมตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้ว แต่ว่าผมหา Pillager ไม่เจอผม เอาจริงผมไปทดสอบมาแล้วในเซิร์ฟทดสอบผมก็นั่ง เป็น Creative Mode นั่นแหละ ผม ผมสร้างเซิร์ฟเล่นคนเดียวขึ้นมาเซิร์ฟหนึ่งนะ แล้วก็ นั่งเดินหาแค่นั้นแหละ แล้วมันก็ดันเจอขึ้นมาครับผมแล้วผมก็แคปพิกัดเอาไว้แล้วกูก็แบบ นะผมก็หา pillager ไม่เจอสักทีนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผมอยากจะทำคลิปเหลือเกินอยากจะเล่นเหลือเกินอยากจะลองใช้เหลือเกินว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ก็ทนมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้น ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านพี่น้องนะว่า ว่ากูก็ได้พิกัดมาแล้วสัมหาสัมวัดอย่าโทษกันเลยนะจ๊ะจุบจุบจุงเบยอุตส่าห์ขึ้นหนึ่งร้อยซับทั้งทีสงสารกันสักหน่อยก็ได้หรือเปล่านี่ นะฮะ ลบหนึ่งเก้าหนึ่งสอง โอ้ โอ้โห กูถามมึงจริงๆเถอะ นี่คือการปล้น ส่งธงมาซะ ชีแน่ ชีแน่เฮือ อุ๊ยกูเจอแล้วแป๊บนึง มานี่เลยมานี่เลย ตายหาซะเพื่อน โอเค <laughs> สรุปครับไม่มีตัวธงสปอน จริงหรือเปล่า ไม่มีธงสปอนจริงหรือเปล่าสรุปก็คลิปนี้มาพูดคุยเฉยๆแล้วกัน แล้วก็เจอนี้อยู่ตัวหนึ่งครับช่างของมันแล้วกัน เฮ้ยเศร้า ผมนอนก่อนแล้วกันนะไม่เอาเตียงมาอีกช่างมันแล้วกัน เฮ้ยถามจริงเหอะตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกหลอนๆแล้ว พี่เจ้าโพสไม่มีอะไรดีๆใช้เลยเหรอเฮ้ยผมถามจริงเถอะ อ่านผมก็เริ่มหมดแล้วนะเดี๋ยวผมยังไม่เติมแครอทผมที่ตอนผมไปเดินทางนั้น คิดอีกก็เศร้าอีกแป๊บนึง สรุปครับกูเจอแล้วแต่ว่า ไม่มีอะไรดีแล้ว รู้สึกมันเกิดเรื่อยๆนะพอผมแบบผ่านๆปุ๊บมันก็เกิดผ่านๆปุ๊บมันก็เกิดอะไรเงี้ย งั้นผมทำทางเชื่อมต่อกับบ้านก่อนแล้วนะ โหมันเกิดมาเรื่อยๆแล้วคุณ โอเค โอเคขอสร้างด้านบนเสร็จก่อน อ่า flint and steel ผมเอามาถ้าพอถ้าไม่เอามาผมน่าจะ ของขึ้นใช้ได้เอา อ่าฮะ ครับ แล้วก็ไปนรกกันเถอะทุกคน ตอนนี้ไม่เล่น Minecraft นะเอาจริงผมบอกเลย Minecraft เป็นเกมที่มันหลอนนิดนึงนะหลายๆคนเขาบอกเลยว่ามันหลอนจริงๆเอา แบบอยู่ดี creeper มาเนี่ยแบบมันเป็นเกมที่มันค่อนข้างเงียบอ่ะมันไม่ค่อยมีเสียงประกอบแล้วอะไรพวกเนี้ย หลายๆอย่างครับผม มันก็รวมเข้าด้วยกันทำให้เกิดเอ่อ โอ้ my god เกิดไหนวะเนี่ย ชีวิตกู รันทดเหลือเกิน กูเสือกจำทางไม่ได้อีกนะแป๊บนึง ผมขอไปดู แหล่งที่มาของบ้านผมก่อนนะผม สรุปผมมาถูกทางหรือเปล่า ว่าถ้าไม่ถูกนะผมผมจะ ผมจะ จะปวดหัวอย่างมากครับผมแต่มันก็เสือกถูกจริงๆแล้วแหละ โอเคเยี่ยมมากครับผมกลับบ้าน ผมไปเอา scaffolding มาครับผมจะได้เอ่อเอามาอยู่ตรงนี้ เฉยๆ จะได้มีทางขึ้นไปด้านบนนะครับผมไป <laughs> กลับบ้านก่อน เออทรมาน เอาจริงมันเดินในที่ปกติก็ไม่เป็นไรนะลูกแต่เวลาเดิน Soul Sand Valley แล้วแบบโหปวดหัวคุณ ไม่อยากจะพูดนะโอเคโอเค ผมไปเอา scaffolding มาผมแล้วก็เดี๋ยวไป กลับไปที่เดิมผมแล้วก็ไปฆ่าจนกว่ามันจะได้ของที่ต้องการนะครับ เพราะมันเกิดเรื่อยๆพวกนั้น อ๋อฮะ โอเคโอเค ไอเราใจหนึ่งก็อยากจะตอบคำถามตัวเองครับผมอีกใจหนึ่งก็แบบกูต้องเล่นเกม มีสองใจกำลังปะทะกันนะผม สองใจ โอ้แป๊บหนึ่ง เออช่าง ฉัน โอเคโอเค ผมจะไม่ร้องเพลงแล้วเพราะว่าเวลาผมร้องเพลงแล้วกูใส่ sound effect แปลกๆให้ตัวผมยากครับผม เออผมอยากแบบผมอยากทำอะไรก็ไม่รู้ช่างมันแล้ว โอเค ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมเอาอาหารไปกินก่อนแล้วกัน เรื่องมากเรื่องมากคนดูแบบเรื่องมากเหลือเกินเพื่อน เรื่องมากเหลือเกินนะฮะ แต่ไม่เป็นไรผมผมเรื่องมากอยู่แล้วนะผม ไม่ต้องห่วง ทำไมเรื่องมากก็ไม่ใช่ผมนะสิเออ ของก็ล้นซะเหลือเกินนะนะ แครอทกูหายไปไหนอีกโอเคอยู่นี่เอาเอามาหกสิบสี่อันลูก พ่อไม่ไหวแล้วพ่อต้องการแครอท ต้องการเติมของนะลูก โอเค ว่าผมต้องไปฟาร์มทองมานะ นี่ผมจะต้องอัปเกรดฟาร์มทองหรือเปล่าวะรู้สึกมันไม่พอใช้จริงๆนะ เพราะแบบเราใช้ครับแครอทหรือแบบ golden apple ใช้เยอะเลย นี่แค่แครอทครับอนาคตจะมี golden apple อีก bro ไม่พอใช้จริงอะนะ แบบไม่พอใช้ของจริงนะ แต่ก็ยังคงต้องใช้ต่อไป ไป อ่าฮะ ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วผมว่าไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวเผื่อว่างๆผมต้องทำ mob switch บ้างอะ ถ้า mob switch คืออะไรครับก็คือมันก็คือ mob switch ก็คือการทำให้ม็อบมันไม่สามารถเกิดได้ครับในการที่ทำให้เรา เอ่อทำให้มันเกิดม็อบสูงสุดในพื้นที่ที่หนึ่งครับทำให้ม็อบไม่สามารถ spawn ได้อีกครับซึ่งม็อบสูงสุดของ Minecraft พื้นฐานจะมีประมาณเจ็ดสิบตัวนะครับถ้าเกิดคุณเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แค่คนเดียวแต่ถ้าเกิดมีสองคนมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันมาจะน้อยกว่านั้นนะครับแต่ส่วนมากประมาณเจ็ดสิบไม่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเล่นสองคนเพราะแล้วถ้าเพิ่มก็จะบวกไปอีกทีละ เอ่อเจ็ดสิบ มึงยัง โอ้ มึงน่ามึง คุณนะผมทรมานชีวิตนะคุณ ติดละไป เช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คเช็คครับผม ก็สรุปครับผม ก็คือที่ผมไม่ได้คือผมดวงไม่ดีเฉยแล้วก็ มึงมาจากไหนอีกสองตัวเพื่อนฮะ มึงมาจากไหนฮะ กูถามจริงเออ <laughs> ผมคิดอะไรไม่บอกทำเป็นหน้าปก ไม่จ้า แม่นะชิเนะ เฮ้ยเยอะมากครับ มัน spawn ออกมาเยอะแล้วมากเลยเพื่อนตอนนี้ผมมาแบบ สิบกว่าตัวเลยไม่อะไรผมได้ ดูค่ามันไม่ได้วะ โอ้ยรันโทษเหลือเกิน เลย ก็คือผมได้ Bad Omen มาแล้วที่เหลือคือกลับไป โดยไม่ให้ เอ็น พี ซี เห็นตัวเราเพราะถ้า เอ็น พี ซี เห็นตัวเรามันจะ stun rate ทันทีครับแล้วก็จะเกิดปัญหาอันนี้ผมก็โกนเอา อันนี้ออกมาสักนิดนึงแล้วผมจะได้เคลื่อนที่ง่าย โอเค ก็บรรยากาศก็ยังดีเหมือนเดิมนะผมสมเป็น อ่านะนรก ตึ๊บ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 ก็อันนี้เป็นวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับแต่ผมได้เอามาใส่ในคลิปเดียวกับตอนคลิปร้อยซับเลยเพราะว่าเพราะว่า ผมจะบอกว่าดีนะกูมี Feather Falling ก็ก็ไม่ได้เพราะว่ากูก็ถือโทเทมมาตลอดเวลา ก็คงไม่ตายหายง่ายหรอก เออช่างมันเถอะ not even close นะครับผม หรือแปลภาษาไทยคือไม่แม้แต่จะใกล้เคียงเลยแล้ว ใกล้เคียงที่กูกำลังจะตายประมาณนั้นแหละ แต่ความจริงใกล้ไหมก็ก็ไม่เนาะเออชิวๆแค่นี้ใครๆก็ไม่เป็นไรเอา อันนี้คือข้อดีของการที่คุณใส่ Feather Falling ให้รองเท้านะผมดีละที่กูใส่มา แค่มา ผมว่าไม่ชอบแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างตกตายบ่อย คืออย่างอื่นมันไม่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ผมว่าตกตายเนี่ยบ่อยสุดใน Minecraft แล้วมั้ง แบบม็อบเราก็ระวังได้ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น creeper ก็ตีออกมันออกห่างแล้วก็ระเบิดที่ผมคิดว่ายากจริงผมว่า skeleton เอาจริง ม็อบทั้งหมดนะนะแบบซอมบี้พื้นฐานซอมบี้ skeleton แล้วก็ creeper เนี่ย ผมให้ในส่วนของ skeleton มากสุดเพราะมัน มันแย่จริงๆอ่ะบางคนอาจจะรำคาญ creeper เพราะว่ามันระเบิดบ้านแต่ แต่มันก็ <laughs> ไม่รู้เลย ถ้าเราระวังมันก็น่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นนะเอาจริง แต่ skeleton บางทีแบบโหลำบาก Late game ผมยังผมยังรำคาญเลย มันมันยิงแล้ว knockback ครับ แล้วมันเดินหนีผมด้วย กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวมันลำบากนิดนึงครับ แล้วแถมมันชาร์จเร็วอีกต่างหาก เป็นผมต้องมาทางนี้ มา ในสุดจะสตาร์ทฟาร์มแล้วสักทีนะผม ใน part นี้ในที่สุด เออคือที่รอมานานนะผม แล้วแล้วผมควรจะควรจะทำเหมือนคลิปฉลองร้อย sub ต่อไหมก็ ก็ไม่น่ามีแล้ว ตอนนี้อารมณ์หายแล้ว หลังจากที่ผมต้องรอชาติหนึ่งกว่าจะที่ไอ้นี่มันจะเกิดเอา ไอ้ยิงกู ขอร้องเพื่อน เอิมลืมไปลืมไปแป๊บนึง ต้องไปทางนี้นี่ คือผมต้องไปอ่า ไปฟาร์มเนาะผมไม่ได้ไปเนี้ย ตอนนี้ความรู้สึกแบบ เสียวๆนิดนึง อ่ามีหมูจะมาตามกูมาอีกแล้ว อย่ามายุ่งกับกูเข้าใจไหม ตืดตืด แล้วถ้าเป็นตามความคิดผมนะ หลังจากที่ผมมาตรงประตูโง่ตรงนี้ แล้วก็นอนให้เช้าเพราะว่าผมชอบตอนเช้า ถ้าเกิดไม่เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นนะผมผมลงไปทางช่อง อ่านี้เลทน่าจะเกิดนะผม แล้วคราวนี้เราก็ รอนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาผมแล้วก็ น่าจะมีปัญหาอะไรนะจริง ไม่ควรจะมีปัญหาแล้ว แล้วก็นิดนึงตรงนี้ผม ผมไม่รู้มันจำเป็นไหม ผมคิดว่าน่าจะได้ yes sir สปอยแล้ว มึงโดนกูเซ็ตยอแน่พวกเหี้ย หรอ ผมได้ Bad Omen อีกรอบแล้ว โว้ เนี่ยที่ผมตามหา ในสุดกูได้ใช้ฟาร์มแล้ว เหนื่อยเหลือเกินนะรันทดมาก <laughs> กว่าจะได้ฟาร์มนี้ครับนึง